สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันรัฐธรรมนูญวันหยุด จริงๆ วันนี้วันหยุดตรงวันอาทิตย์ก็เลยหยุดพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นวันแข่งขันเกษตรสมบูรณ์เอนดูโรนะครับ ครั้งที่หกแล้วนะครับ เอ่อเขาแข่งมาหกครั้งแล้วแต่ไม่เคยมา <laughs> เพิ่งได้มากันครั้งเนี้ยตั้งใจมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแล้วนะครับ กางเต็นท์เรียบร้อยกับหมวกกันน็อก โปรโตนะครับ เป็นหมวกกันน็อกที่เราใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็เอามาโชว์ให้พี่น้องทางฝนได้เห็นตัวจริงได้ลองสัมผัสกันนะครับ อ่าแล้วก็แน่นอนรถแข่งของเรานะครับ ถูกเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ ที่หน้าเต็นท์ตอนนี้สองคันนะครับ เค แอล เอ็กซ์ สองร้อยสามสิบ เบอร์ตอนนี้จากเบอร์สิบห้าติดเป็นเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็อีกคันนึงนะครับ เป็นของน้องบอลนะครับอันนี้ได้เป็นเบอร์เจ็ดสิบแปดนะ ออกติดกันเลยนะครับ ออกคู่กัน อ่าแต่นี้เรื่องการเตรียมความพร้อมของรถก็ standard นะ ยังคงได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคาวาซากินะครับ เอ็ม พี ซี Bike Shop โคราชนะครับ แล้วก็ยางไมตัสโซ่ ดี ไอ ดี นะครับ น้ำมันเครื่อง เอ็ม เอ็ม ซี นะครับกันสะเทือนนะครับ เป็นสองค่ายนะครับ จากเทคนิคไทยแลนด์แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์เชียงใหม่นะครับนอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของสติกเกอร์จาก Dust Graphic นะครับ แล้วก็ part อะไหล่ต่างๆจาก เอ็ม เอ็กซ์ House นะครับ วันนี้ก็เตรียมความพร้อมมาในระดับมาตรฐานเรื่องเส้นทางเจ้าภาพบอกว่าฝุ่นท่วมๆครับ วันนี้ฝุ่นท่วมๆ ก็คิดว่าเรื่องผลงานก็มาว่ากันทีนึง แต่ที่แน่ๆเรายังมาด้วยคอนเซปต์เดิมคือ Racing Enjoyment ครับ สนุกกับการขี่ไว้ก่อน ทางวันนี้น่าจะสนุกไม่ทราบระยะทางครับว่าเท่าไหร่ แต่เราจะตักตวงความสุขเอามาให้ได้มากที่สุดครับผม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับ เหมือนจะมีเหมือนจะมีลูกเสือมาทักทายครับ
สวัสดีครับ
ปิดหน้าปิดตาสวัสดีครับอ่ะเฮ้ยชมโอ้โหพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลย
ไม่เจอกันนานเลยครับ
ตั้งใจมากตั้งใจว่า
ขอบคุณมากครับ
จะมาช่วยงานพี่แจ็คปีที่ผ่านมาก็ตั้งใจแต่งานชนผมมาไม่ได้ <laughs> เพราะปีนี้บอกน้องจองตั้งแต่ต้นปีเลยพอพี่แจ็คประกาศปุ๊บผม
ครับ
book เบอร์ book หมายเลขแล้วก็ book วันด้วยโชคดีครับไม่มันตรงวันหยุดพอดีครับก็เลยไม่มีกิจกรรมใช่ใช่
ครับ ครับหยุดสามวัน ครับ
สงสัยทำไมมันจะเป็นการอ่าการแข่งสุดท้ายเลยเหรอ
มันมันมันอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกอ่าดาวพี่อ่าเรื่องส่วนตัวนะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานแข่งแล้วก็มันอ่าช่วงเนี้ยเราเหมือนแบบมันหมด
อ่าอ่า อ๋อฮะฮะ
passion กับงานกับงานแข่งแล้วก็เลยอยากพักแต่ก็ไม่แน่ครับถ้ามีโอกาส
อ่าฮะ <laughs> นะเพราะว่าคนเคยทำ
<laughs> ครับ
อาจจะเหนื่อยล้าไปบ้าง
ครับ
อาจจะรับศึกหลายด้านนะพอปรับเรื่องของอะไรเข้าที่อาจจะมาเจอกันอีก
ครับใช่ครับ
ผมก็ยังหวังว่าจะได้มาเยี่ยมเยือน
ใช่ครับ ครับ
ครับ คือถ้าจัดแข่งผมมาแน่ <laughs> ก็บอกไว้งี้ก่อนแล้วกันครับยินดีครับแจ็คครับขอให้วันนี้ราบรื่นครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับไปเยี่ยมถึงที่เลยขอบคุณมากครับผู้จัดครับ เก็บรถเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เท่าไหร่นะสามร้อยกว่าคัน
ใช่ครับ
แล้วก็ เขาบอกว่าเดี๋ยวมี free run ออกไป
สามกิโล
นี่ดูรถข้างหลัง เดี๋ยว free run เท่าไหร่นะ
สามกิโล
สามกิโลจากนี่ แล้วก็ระยะแข่งอีก
สามกิโลแมว
สามสิบห้า
สามกิโลแมว
แมว <laughs> สามสิบห้าโลสามสิบห้าก็ตีประมาณสี่สิบ เนาะไปกลับ สบายน้ำมันประมาณครึ่งถังก็อยู่แต่ว่าเราก็เติมมาเต็มถัง <laughs> ไปเต็มตัวครับ อันนี้ติดยัง ติดยังเนี่ยติดแล้วไปเลย ไปไป ไปนะ อ้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โดนหรือต่อ ไม่เห็นเลยอ่ะ แต่เนี่ย วู้ฮู้มอง เห็นอะไรเลย ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไรเปล่า โอ้ โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ finish ครับจบนะเวลานี้ วิ่งมาชั่วโมงหกนาทีนี่ๆนะคิดว่านะ ก็ ชนไปรอบนึงชนแบบเต็มลำเลยไปรอบนึง แต่ก็โอเครถไม่เป็นไรคนไม่เป็นไร ก็ปลอดภัยดีแล้วเดี๋ยวรอรอน้องบอลก่อนนะครับตอนนี้ที่ปลายทางก็มีน้ำไว้ให้กินด้วย ก็ทางดีครับช่วงแรกนี้อ่อยเหยื่อมากช่วงแรกนี้สาดสาดสาดแล้วมาช่วงท้ายนี่แหละที่มุดแบบใช้แรงเยอะมาก อืมทางหินแคบ เดินเร็วไม่ได้เลยครับหนึ่งสองไต่ๆไหลๆมาเล่นเอาเกือบหมดเหมือนกัน แต่ก็สนุกครับช่วงล่างเอาอยู่ยางแมทเลยเที่ยวนี้แล้วก็ขี่ด้วยความไม่ประมาทขนาดไม่ประมาทยังชนไปเที่ยวนึงอ่ะเดี๋ยวรอดูน้องบอลว่าจะออกมาเวลาเท่าไหร่โอเคครับ ดูเนี่ยแหวกนี่แหวก โอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่ในที่สุดเราก็เจอตัวอ่ะมีคอด้วย นี่คือคู่กรณีผมชนกันกลางทางเมื่อกี้กลับรถมาเนาะแล้วผมไหลมาพอดีเลยอ่ะ
ไม่ไม่ถึงกับกลับพี่เพราะว่าเลยหน่อยนึงแล้วเลี้ยวเว็บเข้าเลย
อ๋อ กำลังจะวนฮะกำลังจะวนมันไม่ทันทั้งคู่อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรนะเห็นตอนแรกล้มตุมเลยผมเห็นแต่รถเว้ยชิบหายแล้วคนไปไหนวะ
กระเด็นเข้าป่า
ใช่ไหมสักพักหนึ่งยกรถได้เออเออถามตะโกนถามได้ยินปะเป็นไรไม่เป็นไรไหมนะเออเออไม่เจ็บเนาะ
ได้ยินครับได้ยิน ไม่เจ็บครับ
เออผมก็กลัวเหมือนกันนะผมไม่เคยชนโอ้โห
หมดแรงเลยพอโดนชนปุ๊บหมดแรง
เฮ้ยจบเว้ยเฮ้ย
เป็นสนามแรกที่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บประคองกี่เที่ยวกี่เที่ยว
ใช่
เออต้องอย่างงี้
ก็คือรถรถตายอยู่ข้างในเยอะอยู่
ใช่
ก็คือปล่อยเขาแซง
เห็นจอดจอดชิวกันมาก
ก็คือปล่อยเขาแซงหมดเลยใครแซงก็แซงไป
อืม
แล้วเขาไปตายอยู่ข้างใน
โอเคครับจบออกมาทั้งสองคันเรียบร้อยครับ
ใครนี่ไม่เคยขี่เลย เล็กกว่าเพื่อนเลยเอายังไงดีวะเนี่ย สามรอบสนามนะครับอายุห้าขวบครับเท่ากัน ครับ อ่ะ มาดูอ่ะอ่ะลองดูอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดา ตอนนี้เบอร์ยี่สิบหกนำอยู่นะครับตามด้วยเบอร์สองร้อยสามสิบสามตามด้วยเบอร์ยี่สิบสี่
ลำดับที่สิบนะครับอาอาจารย์เขมนะครับเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับขอบคุณนะครับที่อาจารย์มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ ลำดับที่ห้า อาจารย์เขมนะครับเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ ลำดับที่สี่เขมรัตน์นะครับอาจารย์เขมครับ ที่แข่งอันดับเก้า